สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเวทีชาติกุลครับ Talk to Way และวันนี้ผมจะมา พูดกับท่านผู้ชมในนามของตัวแทน สถาบันทิศทางไทยด้วยนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรี ส่งสารถึงประชาชนบอกว่า ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อของการจัดการสถานการณ์ โควิดนะครับขอให้ พี่น้องประชาชนนั้นอดทน สถาบันทิศทางไทยครับก็ มองว่าช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเช่นกันครับดังปรากฏนะครับแถลงการของสถาบันทิศทางไทยครับขอให้กำลังใจกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับในการดำเนินการปรับคณะรัฐมนตรีตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่มีคุณภาพ เพื่อแก้วิกฤตเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงครับกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับการบริหารสถานการณ์วิกฤตภาวะผู้นำและแผนที่รัดกุมเป็นสิ่งที่จำเป็นครับและเป็นความจำเป็นที่จะต้อง มีความเชื่อมั่นและความศรัทธาของประชาชน ที่จะร่วมกันฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันทว่าสิ่งที่กำลังซ้ำเติมสถานการณ์วิกฤตในขณะนี้ก็คือขบวนการปฏิวัติล้มเจ้าที่ฉกฉวยวิกฤตโควิดนะครับเป็นเงื่อนไขเพื่อล้มล้างเปลี่ยนแปลงการปกครองและมีนักการเมืองและข้าราชการประจำบางกลุ่มครับที่มีพฤติกรรมที่อาจตั้งข้อสงสัยได้ว่าอาศัยวิกฤตนั้นเป็นโอกาสในการแสวงหาผลประโยชน์จนทำให้สถานการณ์วิกฤตนั้นเลวร้ายลงตามลำดับเป็นที่ประจักษ์ครับว่าภาวะผู้นำของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำลังถูกท้าทาย ทั้งจากพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคการเมืองที่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ เป็นนายกรัฐมนตรีเสียเองในเรื่องของการบริหารจัดการวัคซีนครับขณะที่คนไทยส่วนใหญ่ของประเทศยังไม่มีความชัดเจนว่า ตนเองนั้นจะได้รับการฉีดวัคซีนเมื่อไหร่แต่กลับมีการบริหารจัดการวัคซีนที่ไม่เป็นไปตามแนวทางที่ควรจะเป็นตามลำดับความสำคัญดังต่อไปนี้นั่นคือการจัดสรรวัคซีนสำหรับผู้ที่รับมือกับวิกฤตหรือที่เราเรียกว่าด่านหน้าต่อมาก็คือการจัดสรรวัคซีนในพื้นที่ สีแดงเข้มต่อมาก็คือการจัดสรรวัคซีนเชิงรุกในกลุ่มเสี่ยง และสุดท้ายครับก็คือการสำรองวัคซีนซึ่งทั้งหมดนี้สามารถบริหารจัดการนะครับทำให้ประชาชนเข้าถึงวัคซีนได้โดยที่ประชาชนนั้นไม่ต้องไปแย่งกันลงทะเบียนครับ แต่อาจจะมีการจัดสรร ตาม ระบบสัมมโนประชากรในพื้นที่ฉุกเฉินได้ทันทียกเว้นเฉพาะกรณีของผู้ที่มีการเคลื่อนย้ายถิ่นฐานเท่านั้นถึง จะมีการแจ้งและการลงทะเบียนแต่ปรากฏว่าในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้ครับเมื่อไปดูตัวเลขการจัดสรรวัคซีนพบว่าจังหวัดบุรีรัมย์เป็นจังหวัดที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนสูงสุดติดหนึ่งในสิบจังหวัดแรกที่ได้รับวัคซีนมากคืออยู่ในลำดับที่แปดนะครับจำนวนที่ได้ไปนั้นก็คือ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า โดส มีคนที่ฉีดเข็มแรกในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฉีดเข็มที่สองไป หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งทั้งที่ จังหวัดบุรีรัมย์นั้นไม่ใช่จังหวัดที่ปรากฏเป็นพื้นที่สีแดงเข้มแต่อย่างใดครับนอกนั้นนะครับยังมีข่าว ที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาเรื่องการสำรองวัคซีนนะครับระหว่างบริษัทเอสตราเซเนกากับกรม ควบคุมโรคครับ ซึ่ง ตามเอกสารที่ปรากฏออกมานั้นปฏิเสธไม่ได้ครับว่าไม่ได้มีการเตรียมแผนสำรองวัคซีนเอาไว้ ตั้งแต่แรกและนำไปสู่การเจรจาเพื่อที่จะเพิ่มจำนวนโดสวัคซีนแต่สุดท้ายก็ไม่อาจจะหา ข้อสรุปที่ชัดเจนได้จนทำให้แผนบริหารจัดการวัคซีนทั้งหมดนั้นเกิดความผิดพลาดและ รวนอย่างเป็นกระบวน ไปทั้งระบบซึ่งทำให้วิกฤตนั้นเพิ่มขึ้นจนทำให้ มีความจำเป็นต้องประกาศ ล็อกดาวน์เป็นการซ้ำสอง ส่วนในกรณีอีกกรณีหนึ่งนั่นคือกรณีของยาพาวิพิราเวียนะครับที่มีความสำคัญเพราะสามารถบรรเทาสถานการณ์ ลดผู้ป่วยติดเชื้อและผู้ป่วยโคม่าได้ ถ้าหากประชาชนนี้ได้รับยาชนิดนี้อย่างทั่วถึง และจะช่วยให้วิกฤตระบบสาธารณสุขนั้น ทุเลาเบาบางได้มากกว่านี้ แต่กลับมีคำถามถึงความล่าช้าขององค์กรเภสัชกรรมนะครับในการเร่งผลิตยาพาวิพิราเวียเองในประเทศ ย้อนไปดูนะครับท่านผู้ชมในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับขณะที่เริ่มวิกฤตโควิดกรมควบคุมโรคโดยกองควบคุมโรคและสุขภาพในภาวะฉุกเฉินได้สั่งยา พาวิพิราเวียเข้ามา ห้าพัน เม็ดจากบริษัทฟูจิฟิล์มโทยาม่าเคมิคอลนะครับรวมเป็นเงิน สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทหารออกมานะครับคิดราคาตกเฉลี่ยเม็ดละ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดเจ็ดสาม บาทครับต่อมานะครับบริษัทฟูจิฟิล์มโทยาม่าเคมิคอลเนี่ยซึ่งเป็นผู้ที่ถือลิขสิทธิ์ยาชนิดนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับได้หมดลิขสิทธิ์ยาลงตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพัน พันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ การสิ้นสุดลิขสิทธิ์ของตัวยานี้เองทำให้ประเทศอินเดีย ซึ่งกำลังเผชิญวิกฤตโควิดอย่างหนักได้เร่งผลิตยาพาวิพิราเวียเองจำหน่ายในประเทศแม้ว่าบริษัทฟูจิฟิล์มจะพยายามอ้างลิขสิทธิ์ในการผลิตเม็ดยาก็ตามนะครับปัจจุบันนะครับมียาพาวิพิราเวียนะครับที่อินเดียผลิตได้เองเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้เป็นกล่องนะครับขายผ่านตลาดออนไลน์เนี่ยในราคาตกเม็ดละ สิบสอง บาทเท่านั้นครับและถ้าหากมีการซื้อเป็นจำนวนมากเนี่ยก็จะได้ราคาต่อเม็ดนั้นลดลงไปอีกสำหรับในประเทศไทยครับบริษัทตัวแทนของฟูจิฟิล์มนะครับพยายามที่จะอ้างถึงลิขสิทธิ์ในการผลิตเม็ดยา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตกค้างอยู่ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาครับทางบริษัทได้ยื่นลิขสิทธิ์ในกระบวนการการผลิตนะครับตั้งแต่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับกระทั่งถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับกรมทรัพย์สินทางปัญญา จึงได้ตอบปฏิเสธเพราะกระบวนการผลิตนั้น ไม่ได้มีอะไร ที่เป็นสิ่งที่ขึ้นทะเบียนได้แล้วแต่อย่างไรก็ตามครับบริษัทฟูจิฟิล์มได้ขอยืดเวลาออกไปอีกสองร้อยวันคือยืดไปจนถึงเดือนสิงหาคมปีนี้มีรายงานข่าวจากสื่อต่างประเทศครับ ให้ความเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยกรณีนี้ประเทศไทยจะมีทางออกได้อีกทางหนึ่งก็คือสามารถนะครับใช้ compulsory licensing นะฮะเพื่อที่จะสามารถทำให้ผลิตยาพาวิพิราเวียจำหน่ายได้เองในประเทศจนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับท่านผู้ชมองค์การเภสัชกรรมนะครับถึงได้เริ่มผลิตยาชนิดนี้เองในประเทศโดยระบุว่าจะสามารถผลิตได้เดือนละสองล้านเม็ดและจะเริ่มกระจายให้ผู้ป่วยได้เนี่ยประมาณ เดือนสิงหาคมนี้ครับแต่ก่อนหน้านั้นหนึ่งวันนะครับสิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับกระทรวงสาธารณสุขได้สั่งซื้อยาพาวิพิราเวียนะครับเข้ามาอีกสิบหกล้านเม็ดครับโดยจะมีการกำหนดส่งมอบกันเป็นสี่งวดก็คือวันที่สิบเจ็ดนั้นจะส่งมอบ สามจุดห้า ล้านเม็ดวันที่ยี่สิบจะส่งมอบ สามจุดหนึ่ง ล้านเม็ด วันที่ยี่สิบสามนะครับจะส่งมอบ ห้าจุดห้า ล้านเม็ดและวันที่ยี่สิบเจ็ดจะส่งมอบสี่ล้านเม็ดครับประเด็นก็คือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ครับได้ยืนยันกับสถาบันทิศทางไทยนะครับว่าการผลิตยาพาวิพิราเวียนะครับในประเทศมีต้นทุนเฉลี่ยนะครับตกเพียงเม็ดละ แปดถึงสิบ บาทเท่านั้นซึ่งสอดคล้องกับราคาจำหน่ายยาชนิดเดียวกันนี้นะครับ ที่ผลิตโดยประเทศอินเดียนั่นคือมีราคาเฉลี่ยเม็ดละ สิบสอง บาทเท่านั้น ทั้งนี้ครับไม่มีรายงานว่าการสั่งซื้อยาชนิดนี้เข้ามาอีก สิบหก ล้านเม็ดนั้นเนี่ยสั่งซื้อมาจากบริษัทใดนะครับและมีราคาต่อเม็ดเท่าไหร่ประเด็นก็คือครับถ้าหากประเทศไทยนะครับได้ดำเนินการผลิตยาชนิดนี้เองในประเทศตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วครับดังกรณีที่อินเดียตัดสินใจผลิตยาชนิดนี้เองหลังจากที่ตัวยาหมดลิขสิทธิ์โดยไม่มีข้อติดข้องนะครับไม่มีความล่าช้าใดๆก็จะสามารถช่วยลดการนำเข้ายาลดงบประมาณในการจัดซื้อยา รวมถึงอาจช่วยลดจำนวนผู้ติดเชื้อ ในระยะแรกมิให้มีอาการรุนแรงและลดการครองเตียง ในระบบสาธารณสุขได้ดีขึ้นครับในทางตรงข้ามครับการไม่เร่งผลิตยาชนิดนี้อย่างเร่งด่วน ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่ามีความต้องการสูงถึงวันละ สามแสน เม็ดเดือนละสิบล้านเม็ดอาจจะทำให้เกิดข้อสงสัยได้ว่า มีการใช้ภาวะฉุกเฉิน เพื่อเป็นข้ออ้างในการจัดหาจัดซื้อยาด้วยความจำเป็นในราคาที่สูง และมีส่วนต่างจากต้นทุนที่ผลิตเองในประเทศถึงสิบสองเท่าตัวได้หรือไม่นอกเหนือจากกรณีของการจัดสรรวัคซีนที่ล้มเหลวนะครับรวมถึงการล่าช้าในการผลิตยาพาวิพิราเวียเองในประเทศ ก็มีกรณีที่มีคนใกล้ตัวของรัฐมนตรีบางคนครับที่ฝ่าฝืนคำสั่งของสบค ไปเที่ยวสถานบริการในย่านทองหล่อจน เป็นต้นทางที่ทำให้เกิดการระบาดในระลอกใหม่ขึ้นมาอีกซึ่งขณะนี้ยังไม่มีการดำเนินการใดๆกับกลุ่มบุคคลดังกล่าวแม้แต่น้อย สิ่งเหล่านี้จะมาจากความล่าช้าในระบบราชการการบริหารที่ผิดพลาดหรือสาเหตุอื่นใดก็ตาม พรรคร่วมรัฐบาลครับคือพรรคภูมิใจไทย ไม่อาจปฏิเสธ ความรับผิดชอบอย่างใดอย่างหนึ่งไปได้ครับนั่นไม่รวมถึงปัญหาอื่นๆในพรรคร่วม โดยเฉพาะการตรวจสอบเรื่องการประมูลรถไฟทางคู่ ที่มีการเปิดเผยต่อ สาธารณชนออกมาแล้วต่อข้อสงสัยว่าจะมีการทุจริตเกิดขึ้นหรือไม่ ไม่เพียงแต่เท่านั้นครับท่านผู้ชม แม้พรรคพลังประชารัฐครับที่สนับสนุน นายกรัฐมนตรีโดยการเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกนั้นเนี่ยก็ได้ออกมาท้าทายนายกรัฐมนตรีซะเองครับดังที่พรรคพลังประชารัฐนะครับโดยเลขาธิการพรรคได้ออกมาแถลงตัดหน้า เรื่องงบประมาณเรือดำน้ำซึ่งเป็นนโยบายด้านความมั่นคงของรัฐบาลมาตั้งแต่ต้นและการเลื่อนซื้อเรือดำน้ำออกไปอีกควรเป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีควรออกมาแถลงให้ประชาชนรับทราบด้วยตนเองเท่านั้นสิ่งต่างๆที่ระบุมาเหล่านี้ครับนำไปสู่ปัญหาและอุปสรรคในการจัดการกับวิกฤตได้อย่างทันท่วงที และกลายเป็นเงื่อนไขกลายเป็นความล้มเหลวของรัฐบาลที่ทำให้ขบวนการปฏิวัติล้มเจ้านำไปเคลื่อนไหวเพื่อปลุกระดมให้ประชาชนที่คับข้องใจและได้รับผลกระทบจากมาตรการต่างๆออกมาต่อต้านรัฐบาลตัวนายกรัฐมนตรีรวมถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ในที่สุดเพื่อขจัดอุปสรรคและเงื่อนไขต่างๆที่ทำให้ไม่อาจจัดการวิกฤตได้อย่างเด็ดขาด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสามารถแสดงบทบาทในฐานะผู้นำของท่านได้มากกว่าการบ่นเปรยๆผ่านสื่อมวลชนว่าถ้าท่านจะออก จากผมก็แล้วแต่ผมก็จะทำงานของผมต่อผมไม่ทิ้งคุณพวกคุณจะทิ้งผมไปก็ตามใจถึงเวลาแล้วครับที่ นายกรัฐมนตรีจะยุติการเมืองในพรรคร่วมรัฐบาล และแสดงภาวะผู้นำโดยการปรับคณะรัฐมนตรีครับเอารัฐมนตรีที่เป็นอุปสรรคต่อการแก้วิกฤตออกจากการร่วมคณะรัฐมนตรีนำเอาคนที่มีความรู้ความสามารถที่แท้จริงเข้ามาแทนเพื่อร่วมมือกันแก้วิกฤตให้ลุล่วงโดยไม่คำนึงถึงปัจจัยเรื่องเสียงสนับสนุนของฝ่ายรัฐบาลครับ และ ดำเนินการนำประเทศฝ่าวิกฤตโดยเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพื่อนำประเทศให้พ้นวิกฤตไปให้ได้ในระยะเวลาที่เหลืออยู่ ก่อนที่จะยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนในเวลาต่อมาสถาบันทิศทางไทยขอให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีตัดสินใจอย่างเด็ดขาดในการปรับคณะรัฐมนตรีจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่มีคุณภาพโดยเชื่อว่าการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแผนการจัดการที่รอบคอบรัดกุมและการขจัดอุปสรรคที่เกิดจากนักการเมืองและข้าราชการประจำบางส่วนจะดึงให้การแก้วิกฤตนั้นกลับมาในทิศทางที่ถูกต้องและประชาชนจะเห็นเองว่านายกรัฐมนตรีนั้นเอาประชาชนเป็นที่ตั้งมากกว่าการอยู่รอดทางการเมืองของตนเองซึ่งจะทำให้ศรัทธาและความเชื่อมั่นที่เคยคลอนแคลนกลับมาเป็นดังเดิมด้วยบารมีของพระสยามเทวาธิราชดวงพระวิญญาณของบูรพกษัตริย์ไทยทุกพระองค์วิญญาณแห่งวีรชนทุกท่านและพลังใจของพระสงฆ์นิกรและปวงราชทุกคนที่เคยเสียสละเพื่อปกป้องบ้านเมืองให้ชาติผ่านพ้นวิกฤตมาในทุกครั้งจนช่วยให้ประเทศชาติและคนไทยได้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันด้วยจิตคารวะ สถาบันทิศทางไทย
เครื่องเสียงแม่ไม้เพลงไทย บทเพลงแห่งความทรงจำ สนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด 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 เก้า สี่ ศูนย์ หรือ ไลน์ ไอ ดี ช็อปสิ ดอท สโตร์.